บ่ได้อยู่นำลูกมาโดนดนกะอยากให้ลูกสาวมีเครื่องเล่นมี มีหยังเล็กๆน้อยๆพอที่ว่าเพิ่นสิได้บ่เหงานะ ก็
ใช่
มันก็อาจสิ แทนเนาะพ่อแม่อยู่นำเลี้ยงดู แนวนั้นแนวนี้บ่ได้แต่ อย่างน้อยๆก็มันก็เป็นความสุขทางใจ ของพวกเรานะที่ว่าได้ซื้อให้ลูกให้นั่นได้ลิ้น
สบายดี
สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนนี่ตื่มเช่นเก่าเช่นเคยนะ นี่พี่น้องนะ
เสียงเสียง
อันนี้เป็นเครื่องเล่นนะพี่น้องนะเป็นเครื่องเล่นของลูกสาวก่อนหน้านี้สาวนี้เพิ่นได้สั่งประมาณ สองสาม มื้อก่อนนี่แหละสั่งมาว่าสิไปให้อ่าน้องเมย์นะตอนนี้น้องเมย์ก็อายุได้สามปี หน่อยหนึ่งละเนาะก็ด้วยความที่ว่าพวกเราบ่ได้อยู่นำลูกบ่ได้อยู่นำแม่หยังเด้เนาะก็เลยว่าสิ
หนึ่งเดือน
สินี่ละนะซื้อเป็นของเล่นเป็นแม่หยังสิไปให้ลูก
แม่
เล่นเอ่ออันนี้
แต่แม่ตึงแต่แฮมเออ
เบิ่งสีหน้าสีตาแม่นะคือดีใจ
เดี๋ยวสิว่าเปิด
ดีใจตื่นเต้นกว่านั้นอีก
มันมีความสุขนะแบบอืมบ่ได้อยู่นำลูกแล้วแบบโอ้ยอยากซื้อแบบเครื่องเรียนเครื่องหยังให้ลูกได้แบบ ที่ผ่านมาก็ส่งเงินให้หลาๆได้บ่ได้เฮ็ดซังให้ลูกจังซี้นะ
บ่ได้ซื้อเป็นของเล่นบ่ได้ซื้อแม่หยังเนาะ
แม่น
ก็โดนๆก็ฝากเครื่องฝากของให้ลูกเทื่อหนึ่งน่ะก็เอาอันหนึงไปก็
แรง
ยังอันหนึ่งนี่
มันคืออะไร จังแกะยังไง เอ้าน้องว่าเอามีดดีกว่าแป๊บนึงเด้อ
<laughs>
เอามีดเอามีดเสียมหน่อยโพด
ลูกสาวสิตื่นเต้นคือผู้เป็นแม่วะเนาะพี่น้องเนาะ
น้องเมฆเขามาเบิ่งกัน เอ้ยน่ารักแฮงสีชมพูอีก อึ้ง นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นหูมันบ่นี่ บางคนเขาเจ้าแบบเคยซื้อให้ลูกให้หลานก็น่าจะหูแหล้วเนาะว่าแม่นหยังหั่นน่ะ มันคือมันคือ แทมแทมแทมนี่เด้ก็จะได้บัดนี้อ๋อมี
นี่
มีเคเบิลไท
อ่ะอีแก้มาเลย
แกะมาเลยอยากเห็นเนาะ
<laughs> แก้แก้
แกะเบิ่งก่อนเนาะ
ซื้อมาให้ลูก แม่ยักลิ้นก็ลูกอีกพี่น้องเอ้ย
เอาแกะเบิ่งก่อน
ตรงปกบ่เสีย
แม่นอ่ะเราแกะทางใด
อืม
นี่มะ ดึงออกเลยปะ
อ้าลูกสาวเห็นคือจิดีใจพี่น้องเอ้ย
อ้าย
อ่ะ
สิวะ อ๋อ
อื
ประเด็นคือแม่เอาออกแล้วน้องยานบ่สร้างเอาใส่คือเก่า
ใส่ อันนี้มันยัง
นะ
สบู่
บ่แม่น สโลม
<laughs> เป็นพวกของเล่นเด็กน้อยนะพี่น้องเนาะ
อ่ะ
เป็นไหนชื่อภาษาเอาใช้แหละ
เนาะโอ้เดี๋ยวเอาให้เบิ่งพอขาวๆ
เบิ่งข่าวๆนะพี่น้อง
ก็ได้ มียาดีนักไอ้ เว้ย
โอ้ยา
เม็ดบักใหญ่
ยาไม่รู้พี่น้องว่าไง
ๆนี่
อ่า คือ
มีแซม
คือยา บานเฮาเป็นยา
ยา
คอแลมอ่ายากองเข่า
นี่อ่ะ
นี่ นะโอ้บักใหญ่นะพี่น้อง
เบิ่งเด้อน้องเมย์เฮียลูกเขามาเบิ่งเนี่ยเอ้ยน่ารักมากเลยใช่ไหม ตอนนั้นนี่คือเห็นแบบน้องเมย์ลิ้นแบบซักยาพะเถาอย่างสิแล้วนี่ก็แบบขึ้นอยากซื้อเครื่องลิ้นให้ลูกแบบลูกว่ามีเครื่องลิ้นยังน่ะ เลยแบบอยาก เอ้ยแสลงนะฮะ
อันนี้ อันนี้สุดทำอิฐ
แมนเดี๋ยวเอาไว้ก็เนาะ
เดี๋ยวภาษาเอาไว้
แมนเด้อดิ
คือแบบข้างในมันมีหลายหลายอันพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปให้หอดน้องเมย์แล้วก็เราค่อย
เดี๋ยว ไปฮอดบ้านนะก็ คอยให้ลูกสาวเป็นผู้เบิ้งเองพี่น้องนะว่ามีเป็นยังไง
แม่น แม่มากวนเบิ่งข่าวๆซื้อๆเดี๋ยวอย่าอาศัยบ่ได้ นี่ขนาดอันนี้
นี่ ขนาดเบิ้งหน่อยเดียวเลยก็จิภาษาเอาใส่แล้ว
เอา ก็เป็นตัวสีได้
ใส่ไปถึงจังหวะ
ชื่อเราที่อ๋อได้แล้ว โอ้ย พยาบาลจะให้น้องเมย์แบบเรียนเป็นพยาบาล
ติวไปโรงเรียนเถอะได้เด้
เรียน ชุดพยาบาลหมอฟันหมอแขว นี่มาเบิ่งกันดีก่อน
แล้วก็
เริ่มเริ่ม
มีชุดที่สองนะพี่น้องนะ
เคย
นี่ อันนี้นี่ลายเด้ ไงก็ชุดแรกเลยพี่น้อง
อันนี้
อันนี้นี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้ มีโมเห็นเดิน
มีพวกลายอัน
มีหอดอันหนึ่งเลยไอ้ เบิ่งอีก เปิด อันนี้เปิดบ่ได้เปิดแล้วไม่เปิดเลย
ไว้ไว้อิ่มขึ้นน้อย
ที่มีทาง
มีมีไอศครีมแน่
นี่มีอันนี้อ่ะอันเขาเจ้าหนึ่งข้างๆเลยโอ้ มีฟ้ากวมผอมเลยโห เอ้ยตะแพงดิ นี่ ไข่ได่ <laughs> นี่อันนี้มี มีหอดปลาแซลมอนมีโดนัทมีไอศครีม มีซาลาเปามีไข่ มีมีซาลาเปาตะแพงเขา นี่ลูกคือมักไอ้ว่าบ่
มา
เนาะนี่มีโดนัทอีก
นี่
มีจาน
อันนี้เป็นพวกหม้อพวกซึ่งอะไรอย่างจิ มีฝาปิดนำ
มีจานมีช่างอะไรมีมีคัพคงคัพเค้กมีลายอันนี้
อันนี้นี่มีหลาย มีขนมมี อะไรทำไมเยอะ
ไข่เลยนี่
โอ้มีผัดไข่
นี่ลายหน่วยเด้
จักไข่แท้ไข่ปลอมมันนี่
ไข่ฟอง อันนี้มันยังเอามันอันนี้น่ะมันด่าง
โอ้มีหลายอันขนาดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้นี่มัน แกะบ่ได้คันแกะแล้วก็ทงอันนี้นี่ ไปทางไปทางมันเบิด
เดี๋ยวให้เจ้าของแกะ
ก็ เดี๋ยวค่อยให้ทางเจ้าของเพิ่นเป็นผู้แกะเองนะพี่น้องนะ
นี่แม่ ไอ้ มีไข่ดาวนำ
นี่ มีไข่ดาวนำ
สงสัยมันเห็ดไห่เห็ดไข่ดาวเนาะ นี่อันนี้โอ้มีหุบหมูสเปาหมูทั้งหมดนี่น่ะ
อันนี้มันยังหู
อันนี้ว่าเบิ้งน้องเบิ้ง โอ้มีหอดพรม
ได้อะไรแนวนะ
<laughs> มีหอดพรมอยู่ทางใน อันนี้มันยัง เกี่ยวกับข้าวเจ้าปิ่งข้าวเจ้าจีหั่นนะ
ก็สองชุดนะพี่น้องนะเป็นเครื่องเล่นของเฮานะ
แม่นเต็ม
ซื้อไปให้ลูกสาว
ตะแพงอันนี้ค่ะ นี่มันข้าวเจ้าอันนี้
กล่องพยาบาลเด็ก
พยาบาลเด็กหน่อยเครื่องเครื่องอุปกรณ์พยาบาล
ก็นี่ละพี่น้องนะอ่า
ค่ะ
บ่ได้อยู่นำลูกมาโดนดนกะอยากให้ลูกสาวมีเครื่องเล่นมี มีหยังเล็กๆน้อยๆพอที่ว่าเพิ่นสิได้บ่เหงานะ ก็
แม่
มันก็อาจสิ แทนนะพ่อแม่อยู่นำเลี้ยงดู แนวนั้นแนวนี้บ่ได้แต่ อย่างน้อยๆก็มันก็เป็นความสุขทางใจ ของพวกเรานะที่ว่าได้ซื้อให้ลูกให้นั่นได้เล่น
บ่เคยเลยบ่เคยซื้อ น้องเคยซื้อเครื่องบินให้ลูกแล้วบ่บ่เคยซื้อบ่ได้ซื้อ
แม่นบ่ลองปองแปงตอนอยู่บ้านอ่า
เคยไปเชียงของเทื่อนึงเนาะ
เคยเคยไปเชียงของเนี่ยหนังสือเป็นกองกองชุดว่ะ
กอง
กองชุดอันอันหนึงแล้วก็กับอันนี้
ตัวเป็ด
อันตัวเป็ด อันนั้นแล้วก็
ตั้งแต่น้อยๆพุ่นแต่บ่ฮอดขวบ
อ่า แล้วก็มีรถคันหนึ่งมาซื้อให้ลูกสาว
อืม
แล้วก็กลับเท่านี้
นี่
อ่ะ
อ่ะส่งรถมัก ตะแพงขนาด
จัก จักมันลูกผู้สิมักจักมันแม่ผู้ใดสิมักนะ
<laughs> มันตะแพงนี่
นะ อ่าก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะ ก็ ซื้อให้ลูกสาว หวังว่าลูกสาวคงสิมักเนาะ
เนาะ
ถ้าลูกสาวได้เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะตอนนี้ก็อ่า อาจสิ ยัง บ่นั่นเทื่อแต่ว่าเวลาเพิ่นใหญ่เพิ่นเติบโตไปนะแล้วเพิ่นย้อนกลับมาเบิ่งบรรดาคลิปที่พวกเราเฮ็ดนะก็คิดว่าลูกสาวก็คือสิเบิ่งไปยิ้มไปเนาะอ่าในความรู้สึกของพวกเราในความคิดของพวกเราก็ประมาณนี้ทุกๆโมเมนต์พวกเราก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้ซี้นะเนาะ
แม่น
ก็
ก็ให้ลูกได้เบิ่ง
อ่ะ
ลูกจะได้เข้าใจว่าพ่อแม่บ่ได้อยู่นำนี่
สำหรับอี
พ่อแม่
พี นี้ก็พวกเราก็อ่าขอตัวลาไปแล้วเนาะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี